แล้วก็หนึปีพอดีหลังจากที่เราถูกยกเลิกโครงการแต่ว,ว่าเรากลับทำได้เกิน1นึ่งกิโลเมตรต่อชัว่วโมงโครงการระยะต่อไปจะเป็รื่องเหนือเชื่อแลจะมีอะไรที่ดี